สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ออนงานถักโคเคนะคะ ในช่องแม่ออนงานถักวันนี้เพื่อนๆเรามาเจอกันในคลิปที่ เป็นชุดเรสลายสับปะรดนะคะเพื่อนๆที่แม่ออนสัญญาไว้ว่าจะพาเพื่อนๆมาถักชุดเรสกันนะคะ ทีนี้วันนี้ ในคลิปนี้ แม่ออนจะพาเพื่อนๆมาขึ้นตัวที่สองของลายสับปะรดนะคะ เพื่อนๆตัวที่สอง ตัวแรกหรือว่าคอปกมันผ่านไปนะคะ ถักเสร็จแล้วทีนี้ก็จะมาต่อที่ตัวเรสนะคะเพื่อนๆจากตัวเรส ที่ ตรงนี้จะเป็น ตรงคอเสื้อหรือว่าปกเสื้อที่เราทำเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็มาแม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมาต่อตรงนี้ นะคะ มาต่อตรงนี้ จากตรงนี้มาหรือว่าตรงช่วงแขนมานะคะเพื่อนๆจากตรงช่วงแขนมาแล้วก็ จะพาเพื่อนๆมาลง เป็นลูกสับปะรดลงมานะคะทีนี้ก็ ในคลิปนี้แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมา ถัก แบ่งแผ่นหน้าแผ่นหลังรวบแขนแล้วค่อยจะมาลงตัวสับปะรดเป็นชุดเลสนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ที่ตามแม่ออนไว้นะคะก็จะพาเพื่อนๆในคลิปนี้มาทำ เป็นชุดแบบนี้ที่แม่ออนใส่ตอนนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะคือชุดเรสนะคะเพื่อนๆทีนี้ก็ เราก็จะมาแบ่งแผ่นหน้าแผ่นหลังกันนะคะแบ่งแผ่นหน้าแผ่นหลังกันเพื่อเราจะได้รวบแขนนะคะบางคนก็รอแม่อ่อนอยู่ว่าไปยังไม่ได้เลย <laughs> แม่อ่อนก็ยุ่งงานนะคะก็ยุ่งหลายๆอย่างนะคะก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาต่อกันเลยนะคะ มาลองทำกัน ในส่วนตัวของเสื้อตัวนี้นะคะหรือว่าชุดเลสที่แม่อ่อนทำอยู่นี้ อกที่5อก48ถึง53นะคะเพื่อนๆ แล้วสับปะรดก็จะอยู่ที่26ลูกนะคะพอเราได้26ลูกปุ๊บ เราจะมาแบ่งลูกสับปะรดที่9ลูกนะคะเพื่อนๆ9ลูก อย่างนี้นะคะเดี๋ยวแม่อ่อนก็จะพาแบ่งแป๊บนึง เราทำอย่างนี้เราจะเห็นกว่า1ลูกนะคะ1ลูกสับปะรด 1ลูก 2ลูกนะคะ 3 4 5 6 7 8 9นะคะ 9สับปะรดแล้วเราก็จะมา เชื่อม ตรงแขนนะคะเพื่อนๆเชื่อมตรงแขนตรงนี้นะคะ ด้านหน้าเราจะเอาไว้ที่9ลูกหน้าหลัง9ลูกนะคะ ตรงไหล่ไว้ที่ข้างละ4เป็น8นะคะ9 2 18แล้วก็ข้างละ4บวกกันเป็น8 8มา18เป็น26ลูกพอดีนะคะเพื่อนๆเราก็มาต่อกันเลยนะคะ มาเริ่มต่อกันเลยคือแม่ออนได้1ด้านแล้วนะคะ นี่คือเราได้1ด้านแล้ว ตรงนี้ โค้งเว้านะคะ1ด้าน ทีนี้แม่ออนก็ จะสอนเพื่อนๆอีก1ด้านนะคะเพื่อนๆอีก1ด้านเพื่อเราจะได้มาเชื่อมต่อหากันแล้วเราก็จะถักเป็นชุดเลสเลย ต่อเลยอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเรามาต่อกันเลยค่ะ เรามาต่อกันในช่วงขยายหรือว่า ตรงนี้นะคะ จากเรา มาร์กไว้ตรงนี้ เพื่อนๆคงพอเข้าใจเนาะ9หน้า9หลัง9แขนข้างละ4ลูกนะคะ เราก็ต้องเริ่มนับจากตรงนี้มา 1 2 3 4 1ลูก2ลูก3ลูก4ลูกมุมตรงนี้เอา มามาร์กไว้ มาร์กไว้นะคะตรงนี้ เราจะได้เริ่มตรงนี้นึกภาพออกไหมคะตรงนี้คือแขน1ดอก1ลูก2ลูก3ลูก4ลูกนะคะ4ลูกสับปะรด แม่ออนมองดูมันเหมือนจะไม่เห็น นะคะ4ลูกสับปะรดทีนี้ นับจากตรงนี้1ลูก2ลูก3ลูก4ลูก5ลูก6ลูก7ลูก8ลูก9ลูกเราก็มามาร์กตรงนี้ไว้ ที่มาของแม่ออน เราก็จะมาร์กตรงนี้ไว้ เป็นสัญลักษณ์นะคะ ทีนี้เราก็นับจากตรงนี้1ลูก2ลูก3ลูก4ลูก ตรงนี้คือแขนนะคะ ตรงนี้คืออีกด้านหนึ่งที่เราทำไว้แล้วนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันกับด้านหน้าตรงนี้ เสร็จจากนี้เสมอกันแล้วเราค่อยมารวบแขนตรงนี้ นะคะ รวบแขนเพื่อเราจะได้เอาฝั่งทางนี้มานี้ นะคะ แล้วก็จะใส่ลูกสับปะรดอีก1ลูก ตรงนี้ นึกภาพออกไหมคะเพื่อนๆนะคะ ทีนี้เราก็มา เริ่มถักกันเลยนะคะ เพื่อนๆต้องถัก2ด้านนะคะ แต่แม่ออนถัก1ด้าน เพราะว่าอีกด้านหนึ่งแม่ออนถักไปแล้ว <laughs> นึกภาพออกเนาะ <laughs> ถักไปแล้ว เพื่อนๆต้องถัก2ด้านพร้อมกันนะคะ สิ่งที่ใช้ก็คือวีนัสเส้น16นะคะ อาจจะถักเป็นชุดเลสแม่ออนก็เตรียมไว้ที่5กลุ่ม ถ้าไม่พอยังไงก็ต้องหาเพิ่มประมาณนี้นะคะ7116นะคะ จะเป็นสีปูนนะคะ สีปูนปูนหมากของคุณยายนะคะ แม่ออนก็ถักไปได้หนึ่งม้วนแล้วนะคะ แต่ทีนี้ก็ นี่ม้วนที่2เราก็เริ่มนะคะ เข็มก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ แม่ออนจะใช้เข็มเบอร์6นะคะเพื่อนๆ เบอร์6หรือว่าเบอร์ จากใช้ตรงนี้นะคะ จะเป็น6จุด เบอร์6นะคะ คือ 1.0 นะคะ มันก็จะพอดีกันกับไหม เอาทีนี้วิธีการนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้แม่ออนสาธิตก่อน เราจะนับจากตรงนี้ก็ได้ หรือว่านับจากตรงนี้ก็ได้นะคะ เราจะเริ่มต้นนับจากตรงนี้1เอาตรงที่ งานเราเอาหัวลงนะคะ ตรงนี้มันเอาหัวขึ้น เพราะมันเป็นคอแม่ออนทำไปแล้ว เริ่มจากตรงนี้นะคะ ที่เอาหัวลงไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ในแถวที่10ตรงนี้ ที่แม่ออนจุดไว้นี่ในแถวที่10เราจะมาเริ่มตรงนี้นะคะ นับจากตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อเราได้10แล้วเราก็ทำดอกใช่ไหมคะทำตรงนี้ ทีนี้ ในคลิปนี้แม่ออนจะมาสาธิตในเรื่องของ ตัวในนะคะ ตัวในก็ต้องถักด้านในนึกภาพออกไหมคะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นด้านในนะคะ อย่าถักด้านนอกนะคะ ตรงนี้เป็นด้านใน เราจิ้มไปเลยนะคะ ตรงที่เรามาร์กไว้ ตรงนี้ จิ้มลอดไปอย่างนี้นะคะ งาน ก็มัดนะคะ ล้วงลงไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่างานเราต้องแน่น <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วให้เราขึ้นโซ่ที่1 2 3นะคะ แล้วก็จิ้มลง ล้วงลงที่เดิม1หลักนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เราโซ่2ล้วงลงที่เดิมอีก2หลักนะคะเพื่อนๆ เราจะทำก้างปลาลงไปสัก เสร็จแล้วให้เรา ขึ้นโซ่ที่1 2 3 4 5 6 7นะคะ ขึ้นโซ่ไปที่7โซ่ แล้วเราก็มา พันหัวเข็ม มาล้วงเอางานตรงนี้ นะคะ แถวเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆ แม่อรล้วงถึงไหมเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะไม่เสมอกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้า10 9มันอยู่ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อความมั่นใจชัวร์เดี๋ยวแม่อรนับตรงนี้ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันก็10เหมือนกัน แล้วก็มานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราใส่ที่9เราไม่ได้ใส่ที่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผิด